นี่คือกุ้งขาวแห่งอ่าวทะเลโทยาม่า ใครมาถึงที่นี่แล้วไม่ได้กินจะบอกว่าเสียใจ เดี๋ยวกินให้ดู มันอร่อย มันฟินมากเลยอ่ะ มันไม่เหมือนกุ้งอ่ะ มันแบบ มันอร่อยอ่ะ
ไหนไหนปลาดิบที่เราไม่เคยกินแล้วอร่อยที่สุดสิ
นี่ นี่ นี่ปลาเนื้อแดง
สดมากอ่ะ
สดมากจากอ่าวโทยาม่าเหมือนกัน มีที่นี่ที่เดียว ไม่มีที่อื่น
อืม อืม
จะกินก็เสียดายเนี่ย <laughs> แต่ก็ต้องกินนะเพราะมัน
เนื้อขาวๆเดี๋ยวไปหยิบเนื้อคีบเนื้อขาวๆขึ้นมาให้ดูอีกทีดิ นั่นน่ะ
นี่เนื้อปลาตัวนี้ อันนี้ก็แบบ อื้อหือ แบบ มัน
หันมาหันมาหันมา
เนื้อมันมันมากเลยอ่ะ อร่อยจริงๆอ่ะ
นะไหนเอาคีบทีเด็ดขึ้นมาหน่อยในคีบทีเด็ดอะไร
นี่ อันนี้ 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 อันนี้สุดยอด
ถึง
อันนี้สุดยอด
อันนี้เขาเรียกเล็กพริกขี้หนูโคตรอร่อยอ่ะสุดยอด วางลงไป
นะ
ไงคะยกแก้วมาชนกันหน่อยสิคะ
เอ อ่ะ
ต
กำไปิ
ง บ๊ายบาย